สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมเครโทสถึงใช้พลังจากกรีกไม่ได้ ในเรื่องนี้นะครับมีคำเฉลยออกมาแล้ว ซึ่งคำเฉลยนั้นอยู่ในบทสนทนาหนึ่งในภาค Ragnarok คือในบทสนทนานี้นะครับมีเมียถามเครโทสว่า ตัวเขาเนี่ยเคยได้ยินว่าเทพที่กรีกมีพลังทุกรูปแบบเท่าที่จะจินตนาการได้ อย่างเช่น สายฟ้า ไฟและอื่นๆ เครโทสก็เลยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยมี แล้วมีเมียก็ถามต่อว่า แล้วเครโทสเนี่ยจำวิธีเอาพวกมันเนี่ยออกมาใช้ได้ไหม เครโทสบอกว่าไม่ได้และเคยลองไปแล้ว อาเทสก็เลยพูดว่าเฟรย่าเนี่ยเคยบอกกับอาเทสว่า พวกพลังเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับแผ่นดิน เมื่อแผ่นดินบ้านเกิดตาย พลังเนี่ยมันก็จะหายไปด้วย มีเมียก็เลยบอกว่างั้นก็ดีแล้วที่ปล่อยให้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่อดีต ซึ่งในบทสนทนานี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครเฟรย่า เฟรย่าเนี่ยก็จะพูดคล้ายๆกับอาเทสก็คือเฟรย่าจะบอกว่าพลังเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับแผ่นดิน เมื่อแผ่นดินบ้านเกิดตาย พลังเนี่ยมันก็จะหายไปด้วย ก็คือทางทีมงานนะครับต้องการจะอธิบายว่า พวกพลังต่างๆเนี่ยมันจะผูกพันกับดินแดนนั้นๆอย่างตอนที่ดินแดนกรีกล่มสลายนะครับ พลังของฝั่งกรีกเนี่ยก็จะล่มสลายไปด้วย อันนี้คือในตามความเข้าใจผมนะ พวกพลังนะครับหรือว่าของเทพต่างๆ มันจะมีแหล่งพลังงานอยู่2ทางครับ 1 ก็คือตัวของเจ้าของ 2 ก็คือตัวของดินแดน ถ้ามันยังมีนะครับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่ พลังนั้นมันจะยังคงอยู่ แต่ถ้าแหล่งพลังงานนั้นหายไปทั้งคู่ พลังงานนั้นเนี่ยมันก็จะหายไปเลย อ่ะไม่งงใช่ไหม ก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวของเครโทสยังอยู่ พลังของเครโทสเนี่ยก็เลยยังอยู่ แต่ถ้าอย่างสมมุติว่าเครโทสเนี่ยเคยไปเอาพลังของคนอื่นมา หรือว่าเอาของเทพของคนอื่นมา ก็คือแหล่งพลังงานแรกเนี่ยตัวของเจ้าของเนี่ยมันไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะแต่ไอของเหล่านั้นยังมีพลังอยู่ได้ เพราะแหล่งพลังงานที่2ก็คือมาจากดินแดน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่ดินแดนนั้นน่ะมันล่มสลายไปด้วย เท่ากับว่าพลังหรือของชิ้นนั้นมันก็จะขาดแหล่งพลังงานทั้งคู่นะครับทำให้ไอของหรือว่าพลังเหล่านั้นเนี่ยมันสูญเปล่าไปเลยนี่ยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างพลังนะครับที่เครโทสเนี่ยเคยยืมมาใช้ในภาคตำนานกรีก ซึ่งผมจะยกตัวอย่างนะครับภาคละ1พลังก็พอเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ภาคแรกตัวอย่างเช่น Zeus Fury ก็คือท่านี้นะครับ ภาค 2 ตัวอย่างเช่น Kronos Rage ภาค Chain of Olympus ตัวอย่างเช่น Light of Dawn ภาค Ghost of Sparta ตัวอย่างเช่น Eye of Atlantis ภาค Ascension ตัวอย่างเช่น Eyes of Poseidon ภาค 3 ตัวอย่างเช่น Boots of Hermes ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างพลังต่างๆที่เครโทสเนี่ยยืมของคนอื่นมาใช้ ถ้าเรามองในมุมของทีมงานครับ ก็คือพอเริ่มภาคใหม่ๆเนี่ยเขาก็อยากให้ตัวละครของเครโทสเนี่ยมีท่าการต่อสู้ใหม่ๆนั่นแหละนะครับคือเขาไม่อยากใช้ของเดิมซ้ำบ่อย ทีนี้ผมมีประเด็นนะครับในเรื่องของ Boot of Hermes คือต้องบอกงี้ครับ ของส่วนใหญ่ในภาค 3 ที่เครโทสได้มาจากคนอื่นเนี่ยมันจะร่วงตอนที่สู้กับซุส ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บของเฮดิส สนับ แส้ ธนู หรือว่าหัวของเฮลิออส แต่รองเท้าของเฮอร์มิสเนี่ยมันไม่ได้ร่วงไปด้วยในฉากนี้ คือมันยังติดอยู่ที่เท้าของเครโทสนะครับ แล้วถ้าเรามาดูใน comic นะครับ ภาคที่ชื่อว่า Fallen God ซึ่งในภาคนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เครโทสเนี่ยออกจากกรีกและพลัดหลงไปที่อียิปต์ ก็คือเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมาตำนานนอร์สนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเครโทสเนี่ยใส่รองเท้าของเฮอร์มิสอยู่ตลอดเวลา อย่างในฉากนี้นะครับ คือตอนที่เครโทสเนี่ยกำลังจะออกจากกรีก ก็จะเห็นได้ว่าเครโทสเนี่ยใส่รองเท้าคู่นี้อยู่ หรือว่าฉากตอนที่เครโทสเนี่ยมาถึงอียิปต์แล้ว ก็จะเห็นได้ว่ารองเท้าเนี่ยก็จะเป็นคู่นี้อยู่ มาถึงฉากที่ต่อสู้กับจระเข้ยักษ์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเครโทสเนี่ยก็ยังสวมมันอยู่ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเครโทสเริ่มใช้ผ้านะครับพันมันไว้ สรุปก็คือตลอดระยะเวลาที่เครโทสอยู่ที่อียิปต์เนี่ยเครโทสใส่รองเท้าของเฮอร์มิสอยู่ตลอดเวลา และถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับใน trailer ที่เปิดตัวในงาน E3 ปี 2016 เราจะเห็นได้ว่ารองเท้าคู่นี้นะครับมันอยู่ในกระท่อมของเครโทส แต่ต้องบอกก่อนว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมีอยู่แค่ใน trailer นี้เท่านั้น คือตัวเกมนะฮะที่เป็นเวอร์ชั่นปี 2018 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปสำรวจที่กระท่อมนะครับ เราจะหามันไม่เจอ เพราะว่าทีมงานเนี่ยได้ตัดออกไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้เหตุผลนะว่าทำไมเขาตัดออกไปนะครับ เขาอาจจะแค่ขี้เกียจอธิบายก็ได้ ฉะนั้นในประโยคที่เคโทสบอกกับมิเมียว่าเคยลองแล้ว อันนี้นะครับน่าจะรวมไปถึงการลองใส่รองเท้าของเฮอร์มิสด้วย สรุปประเด็นเรื่องที่เครโทสใช้พลังจากกรีกไม่ได้ก็คือ เมื่อดินแดนนั้นตายนะครับ พลังของดินแดนนั้นมันก็จะหายไปด้วย ยกเว้นว่าตัวของเทพคนนั้นๆเนี่ยยังอยู่ อันเนี้ยถึงแม้ว่าดินแดนจะตายแต่แหล่งพลังงานที่2ก็คือตัวของเขาเนี่ยยังคงอยู่ อันนี้เป็นคำอธิบายในเรื่องของพลังของเครโทสนะครับที่ว่าดินแดนกรีกล่มสลายทำไมพลังของเครโทสยังอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยยังอยู่แต่ว่าไอ้พวกพลังหรือว่าพวกอาวุธเทพทั้งหลายที่เอามาจากคนอื่นนะครับอันนี้เนี่ยเมื่อดินแดนนั้นตายนะครับมันจะหายไปส่วนพวกของเนี่ยมันจะกลายเป็นของธรรมดาทันที และถ้าเรานะครับมาดูในเนื้อเรื่องใน comic ที่ชื่อภาคว่า Fallen God เนี่ย คือตัวของเครโทสนะครับแทบไม่อยากเอาอะไรติดมาจากกรีกเลย คือพี่แกเนี่ยอยากทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังทั้งหมด ขนาด Blade of Chaos นะครับพี่แกยังปาทิ้งลงทะเล คือปาทิ้งไปหลายรอบด้วยนะครับ แต่ด้วยคำสาปของ Blade of Chaos ที่บอกว่าไม่ว่าเครโทสจะทิ้งมันไกลสักแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยมันจะกลับมาหาเครโทสเสมอ ก็คือมันจะมาโผล่ให้เองเลยนะฮะในตอนเช้าวางไว้ตรงหน้าเลย ซึ่งมันเป็นพันธะที่ตัดขาดกันไม่ได้ สรุปก็คือในส่วนตัวของเครโทสแล้วนะครับหลังจากที่เขาฆ่าซูสได้เนี่ย เขาไม่ได้สนใจจะเอาอะไรติดมือมาจากกรีกเลยเขาจะทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดนะครับแต่ยกเว้นรองเท้าของเฮอร์มิสที่มันยังคาเท้าเขาอยู่ อันนี้ไม่รู้ว่าลืมถอดหรือว่าหารองเท้าใหม่ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นใครที่ลุ้นว่าทำไมเครโทสถึงไม่เอาพลังนะครับหรือว่าอาวุธจากกรีกมาใช้คำตอบก็คือมันใช้ไม่ได้ครับเหตุผลแรกก็คือดินแดนกรีกเนี่ยมันล่มสลายไปแล้วเหตุผลที่2ก็คือตัวของเครโทสเองเนี่ยไม่ได้สนใจพลังหรือว่าอาวุธอะไรจากกรีกเลยเพราะว่าหลังจากที่เขาฆ่าซูสได้เนี่ยเครโทสก็อยากทิ้งทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลังทั้งหมด แต่อันนี้นะฮะผมคิดนะ ว่าถ้าเกิดอาร์เทอัสสามารถใส่รองเท้าของเฮอร์มิสได้สมมุติว่ารองเท้าของเฮอร์มิสมันยังมีพลังอยู่ โอ้โหลองนึกภาพนะครับอาร์เทอัสยิงธนูในเวอร์ชัน The Flash <laughs> มันคงจะโคตรมัน อ่ะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ